สวัสดีครับพบกับนายศิลปะนะครับในเกม Line Rangers ครับผมตอนนี้ก็อยู่ใน ID ลองนะครับ มีเพิ่มโอกาสได้รับ Ranger ธาตุแสงโผล่เข้ามาครับผม นั่นก็คือ ไอดอล เด็กฝึกหัดนะตัวนี้ กับ มายากลครับผม สองตัวนี้ อยากได้ ไอดอลครับอยากได้ตัวนี้มากเลย จะมาไหมเนาะตัวเนี้ยมาเข้าแก๊ปพี่ทีซิมีตั๋วกาชาอยู่410ใบครับผม จะได้ไปเสริมทัพ ภาคพื้นดินอะไรอย่างนี้นะฮะ ยกเลิกพอเป็นพิธีหน่อย ไปเด้ เดี๋ยวรู้เลยครับผม อะไรโผล่เข้ามาก็ หยอดหยอดหน่อยหยอดหยอดหน่อยนิดนึงฮะ อาจจะไม่เปิดหมดนะตั๋วมีอยู่400ใช่ไหม410ใบ เปิดไปแล้วรอบหนึ่งผมอาจจะไม่เปิดหมดทั้ง400นะครับต้องคำนวณการใช้ตั๋วดีๆ สัปดาห์ถัดไปจะมีบอสมืดมา สัปดาห์ถัดไปโคลัมโบใหม่จะมาอีกต้องคำนวณตั๋วนิดนึงจะใช้เท่าไหร่ดีนะอะไรประมาณเนี้ย เดี๋ยวเปิดไปก่อนหยอดหยอดไปก่อน410ใบแบ่งเปิดสัก100ไหม เดี๋ยวรู้เลย แม็กไปแล้ววันนี้ตัวเนี้ย ตกกระจาย ไปต่อ แต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีตัวบินอลิสเมื่อกี้ก็ใช้ได้เลยนะครับเป็นตัวที่ใช้ได้ตัวหนึ่งเลยฮะ ลองมาจากบินดูได้เลย ไปเรื่อยๆครับเราก็ หยอดหยอดของเราไป หยอดไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ออกเองอะ ไปต่อลูก ไปต่อไปต่อเรนเจอร์ธาตุแสงยอดนิยม ไอดอลกับมายากลโผล่มาให้พี่เห็นสักตัวหนึ่งก่อนดี ให้รู้ว่ามันมีอยู่ในตู้จริงๆ ไม่ออกเลยว่าวัยรุ่น เอาละ ยกเลิกใหม่ ไป ไอดอลไอดอล มาเลยลูก โอ้ขี่เมฆมาเลยท่าน ไปต่อไปต่อ รถแตงโมครับ มาหน่อยสิมาหน่อยมาหน่อยนะ บึ้บ ผ่านไปแล้ว40ตัวแล้วเนี่ย ไปต่อ ไอดอลรอเราอยู่ เฮ้ย มันไม่ออกเลยวะ ยังไงเนาะ บึ้บ โดนใบเหลืองครับเอาละพี่อาร์ตทำอะไรทำฟาวอะไรมาวะเนี่ย มาหน่อยมาหน่อย มาเลยลูกไอดอล มาอยู่ด้วยกันหน่อยสิ ไม่ออกเลยครับผม มา เป็นเซลลี่เหมือนกันแต่ไม่ใช่ไอดอลนะครับคือ ID หลักผมมีแล้วนะครับ ไอดอลอะเซลลี่ไอดอลนะครับ มีแล้วอยากได้ให้ ID เราเนี่ยมีบ้าง มาหน่อยลูก มาหน่อย กบชมพูพี่ก็เยอะเหลือเกิน มาให้ปั้นหน่อยสิ โดนใบเหลือง2ใบแล้วโดนใบแดงเรียบร้อยแล้วพี่อาร์ต อ่านงอกนะครับ ไอ้ยีราฟส่งใบเหลืองเนี่ยตกใจเลย เอาเนี่ยโดนไฟใบเหลือง2ใบแล้ว รอบนี้จะเป็นยังไงโดนแตงโมครับ เฮ้ย หมดจะ100ตัวแล้วนะลูก เฮ้ย จะเอาไอดอลได้มายากล แต่ก็ถือว่ามันยังออกอยู่ตัวหน้าตู้นะครับ โอ้โห มือหนึ่งจับหูกระต่ายนะมือหนึ่งจับไม้มายากลนะ ก็เท่ดีอยู่นิดนึงนิดนึง ไปต่อลูกไปต่อ ไอดอลไอดอล จงมา ดาวิกเหรอเนี่ย มาหน่อยดิมาหน่อยดิ จะ100ตัวแล้วผมหมดเอาแค่ถึง300พอนะครับ เหลืออีก25ตัว อีก5รอบดูซิว่าไอดอลจะโผล่เปล่า มายากลโผล่มาแล้วนะ อย่าให้น้อยหน้ากันลูกไอดอลเองจงโผล่ออกมาได้แล้วไปแอบซ่อนอยู่ที่ไหน โอ้ยตกใจครับ ปีศาจจิ๋วเป็นซีรีส์เหมือนกันเลย แต่ยังไม่ใช่ไอดอลนั่นเอง ลุ้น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  อีก15ตัวครับอีก3รอบ3รอบสุดท้ายนะผมเอาแค่นี้พอนะครับ ยังไง ยังไงก่อน KSM ตามหลอกหลอนเนี่ย KSM ท่านประธานโปรกอล์ฟ KSM มาลูกมา และรอบสุดท้ายครับ เอาแค่นี้พอ ซัดไป100ใบ110ใบใช่ไหม รอบสุดท้ายจะเป็นยังไง พอครับพอตอนนี้มีอยู่300ตั๋ว เดี๋ยวผมเอาอีกหนึ่งอีกสัก รอบหน้าไปเปิดสัก100ไหม บอสมืดกำลังจะมานะบอสมืดสัปดาห์หน้านะครับ วีคนี้เอาแค่นี้พอ วีคของแสงนะครับได้มายากลมาเสริมทัพว่ะ แต่มันเล่หนักอ่ะก็ เลยไม่ค่อยอยากจะปั้นเท่าไหร่ ถ้าไอดอลมาเนี่ยปั้นเลยครับผม แต่ไหนๆมาแล้วก็จับกินกบแดงไปก่อนละกันนะครับ ไปไหนแล้ววะเนี่ยเมื่อกี้หาย ไปเลยเอาแสงผมเปิดเร็วเลยว่ะนี่ อยู่นี่ จับกินกบแดง4ตัวไปก่อนแล้วกันนะครับ เอาละแล้วก็เปลี่ยนร่างไป hyper พอแต่กบชมพูอ่ะ ยังไม่อยากยัดนะครับ เอาขาดตัวจุติบานเลยวะ ผสม Ranger จุติที่ซ้ำกันนะครับโยนลงไปนะผม โยนซ้ำกันเยอะเว้ย นะ โยนลงไว้ลูกลิงคัส โยนไว้ตัวซ้ำกันครับ อ๋อ เซลีน่า เฮ้ยเซลีน่าเปิดอยู่ครับ จับเซลีน่าแป๊บหนึ่งนะ มันต้อง ใส่ทีมที่มี กันหัวใจเยือกนะครับผม นี่หัวใจเยือกนะครับ มี Ranger ตัวไหนที่หัวใจเยือกบ้าง เอาละหัวใจเยือกนะครับ หัวใจเยือก จระเข้เหรอเนี่ย อย่าเยือกวันนี้อย่าเยือกนะครับ หัวใจอย่าเยือกครับ30 กว่าเอง โอ้ย ลองดูลองดู ไป จับตัวจุติหน่อยสิ ไปเลยลูก17 ขน ไอ้ตัวนี้นะครับ เนี่ยมันมีลำนำเย้ายวนให้เราใส่หัวใจเยือกมาจะไม่โดนลำนำของเขานะครับ นี่เย้ายวนเหรอเย้ายวนไม่ติดหรอก เดิมจะเย้ายวนต่อ น่ะลำนำเย้ายวนเห็นไหมขึ้นคำว่าลำนำเย้ายวนเลยนะครับ โอ้โหตีสบายเลยครับ เรียบร้อย โอ้ย ได้เยอะไหมนั่นอ่ะ ไปต่อไปต่อ ได้3ตัวเหรอ อันนี้ด่านยากมากเลยครับ เดี๋ยวได้ไอดอลนะไอดอลไม่โผล่แล้วครับ แต่รูบี้ยังไม่ใช้นะครับรูบี้ผมจะดอง 7,000 นะผม ก็เลยใช้แค่ตั๋วไปก่อน ตั๋วกาชา ลองตีดูครับด่านยากมากครับผม เพิ่งจะเคยตีครั้งแรกเนี่ย ถ้าเคยเราตีครั้งแรกแล้วมันจะได้ฟรีๆ3ตัวก่อน นี่นะครับนะ ได้มา3ตัวเลย พอตีครั้งถัดไปก็อยู่ที่ดวงแล้วล่ะอยู่ที่ดวงทีร้อย อะไรอย่างเงี้ย เอามันผสมกันหน่อยสิ เชลีน่า น้องเชลีน่าครับผม ติมาเลย ตัวนี้ไม่กี่ทีหนึ่งทีเอง เดี๋ยวยัดรวมกันไปเลยครับ ยัดไปเลย7ตัวแล้ว ทีนี้ นี่นะครับมายากลของเรา กดเข้าไปเลย เปลี่ยนร่างครับ มีตัวจุติที่ซ้ำๆกันก็ยัดรวมกันไปเลยนะครับเดี๋ยวเขาใช้เท่าไหร่เดี๋ยวเขาจะทอนคืนมาเองนะครับผม กดเปลี่ยนร่าง บึ้บ เนี่ย เอาไปโชว์เท่ๆข้างหน้า ตัวนี้เข้ามาในทีมแล้วครับรับรูบี้ก่อน รูบี้มีอยู่ 2,000 กับ 61 รับบี้เพิ่มนิดนึง กดรับออเลยครับ หมุนหมุนหมุนคนเล่นเยอะ เกมดังคนเล่นเยอะ อ่ะรับแล้วครับรูบี้ 5B ครับ ตอนนี้เป็น 2,066 แล้วนะครับ ตัวนี้ผมคงไม่ปั้น 240 นะ เพราะว่า ช้างเฟี้ยวกว่าเอาแค่ช้างก็เฟี้ยวแล้วครับ ส่วนกบชมพูที่มีนะตอนนี้นะครับก็เดี๋ยวไปดูกัน จะดองไว้ก่อนนะครับ อีก64 ตัว จะขอดองต่อไปนะครับผมรอมืดดีกว่า รอบอสมืดรอบอสมืดมาวีคหน้านะครับสัปดาห์หน้าเจอกัน ไอดอลไม่มาเลยว่ะโอ้โห เอาเป็นว่า ขอให้เพื่อนๆ ตามหาเพื่อนๆคนไหนที่ตามหาไอดอลขอให้เปิดได้กันทุกคนแล้วกัน แต่สำหรับผมได้มายากลมาแทน ไอดอลรอไปก่อนนะเจอกันใหม่คราวหน้าไว้โอกาสดีๆเดี๋ยวจะได้มาครอบครองนะผม โอเค ประมาณนี้ รอสุ่มบอสมืดดีกว่า วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะฮะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับบ๊ายบาย